อ่าโอเคครับมานั่งคุยกันครับก่อนลงนะครับ อันนี้ก็ได้ออก หลายขบวนหลายท่านะครับเป็นสูตรเข้มข้นอ่า อันนี้ก็เดินได้เกือบ เก้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เกือบจะได้ปกตินะครับทุกคนที่เป็นโรคเส้นเลือดสมอง อ่า อย่าท้อนะครับอ่า ต้องต้องรีบนะครับสู้ฝืนนะครับตื่นแต่เช้าตีห้าตีหกโมงนะครับเอาอากาศช่วงเช้านะช่วงเย็นช่วงเย็นไม่ต้องนะครับช่วงเย็นมัน มันร้อนแล้วก็ ความดันมันจะขึ้นนะครับเราต้องมาตั้งแต่เช้าๆนะครับตีห้าหรืออะไรเงี้ยเอาเช้าทุกวันนะครับ ก็ทำตามหมอบอกกายภาพบำบัดหรือดู YouTube ในช่องของสาธารณสุขอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นกายภาพบำบัดแล้วก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็เข้าสู่การ บริหารร่างกายของคนปกติเลยนะครับโอเคก็สุดยอดนะครับก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ก็แปดสิบนะครับหกสิบ แปดสิบนะครับโอเคก็ ต่อไปก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นก็จะ อ่า เมื่อเมื่อมันเข้มข้นขึ้นแล้วก็เริ่มเริ่มทรงตัวเริ่มไม่เปียกไม่ปวดไม่ไม่ตึงไม่ไม่หนัก เริ่มเริ่มขาข้างข้างที่มันเป็นเนี่ยฝั่งที่มันเป็นมันเบาขึ้นเริ่มมันเบาขึ้นก็จะหายอาการที่มันมันมันจะหนักหรือมันจะจะเดินไม่ได้หรือใช้งานไม่ไม่สะดวก ก็มันจะมีอาการคล้ายๆเกิดความดันนะครับถ้าเกิดความดันแล้วก็มีอาการความดันมันก็จะส่งผลแต่ถ้าถ้าถ้าสมองไม่ไม่มีความดันแล้วมันก็จะปกตินั่นแหละคืออาการของการสมองครับถ้าสมมติว่าเราเกิดเกิดความดันแล้วเกิดอาการเบลอๆหมุนแผ่นดินหมุนนั่งรีบไปหาหมอนะครับ ก็ อาการอาการหมุนนะหมุน แบบว่าเดินทรงตัวไม่ได้แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มแขนขาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็อาการหมุนและทรงตัวไม่ได้ให้รีบไปหาหมอภายในสี่ชั่วโมงทันทีเลยนะครับ หรือไม่ก็ตาแมงยี่หอยออกครับเออ หรืออะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ระมัดระวังกันนะครับ ทุกอย่างอย่าประมาทนะครับจากนี้ไปเรามีพวกเรามีโรคประจำนะครับห้ามขาดยานะครับ แต่ถ้าถ้าถ้ามันดีขึ้นหมอจะลดลงนะครับเมื่อลดลงปุ๊บเราก็ต้องหาอาหารเสริม ที่มันที่มันดีต่อโรคเราแล้วก็ ค่อย ห้ามกินมากนะครับก็กินเล็กๆน้อยๆพวกพวกสมุนไพรพวกไออาหารที่ดีก็เสริมเข้าไปนะครับระมัดระวังอาหารที่เป็นไขมัน อาหารเค็มอาหารหวานนะครับโอเคคลิปนี้ขอ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ จากตาก็ที่ได้ติดตามไม่ไม่ได้ไปดูช่องต่างๆแล้วก็